รอคนแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่16เราอยู่กับกำนันครับกำนันอะไรครับ
ครับกำนันตะเมียงครับ
กำนันตะเมียง
กำนันภูมิพัฒน์พันพิษครับ
อะไรผมถือให้
ครับ
แกไม่ใช่คนแถวนี้นะนี่
<laughs>
<laughs> แต่ได้เมียแถวนี้ก็เลยมาอยู่นี่เลย
อยู่มา10 กว่าปีแล้วฮะ
10 กว่าปีละ
ครับตั้งแต่ปี54ที่เริ่มเข้ามาที่นี่
เล่าเรื่องปี54นิดหนึ่ง ปี54รู้สึกว่าจะเป็นปีแรกที่ เกิดเหตุการณ์ บึ้มบึ้มบัมบัม
อ๋อ เรื่องนี้พูดแล้วมันก็ปวดใจเนาะ มัน ถือได้เนาะธรรมดาเนาะ
ถือได้
ก็เหตุการณ์ปี54มันทำให้เรารู้และมีบทเรียนนะ ว่าการปะทะการสู้รบมันไม่ใช่สิ่งที่ดี ในชุมชนของเรานะ ผลกระทบเต็มๆนะฮะ มาอยู่ที่ในพื้นที่นะ พื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างเศรษฐกิจนะความเป็นอยู่นะ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะ ถามว่าชาวบ้านอยากได้ภัยสงครามอยากได้อะไรไม่ เพราะสู้ไปก็ไม่ได้อะไรรบไปก็ไม่ได้อะไร นะชาวบ้านก็มีแต่ความสูญเสียนะฮะไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นเลยจากภัยสงครามนะครับตอนปี54เราได้รับบทเรียนจนมาถึงณปัจจุบันอีกนะซึ่งเราอยู่
68แล้ว
ปี68ก็หลายสิบปีนะที่ผ่านมา14ปีนะครับ
14ปี
บทเรียนเดิมๆก็มาซ้ำ นะมาซ้ำอยู่ที่ตำบลของเรามาพื้นที่ของเรา แต่ปีนี้ดีหน่อยเรารู้เราทราบสถานการณ์
เคย
แล้วก็เคยมีบทเรียนมาก่อนนะครับก็มีการเตรียมพร้อมนะใน การทำ หลุมหลบภัยที่เราเคย ได้รับ มาจากราชการบ้างมาจาก ส่วนกลางบ้างมาจากการทำเองของชุมชนบ้างนะฮะ ก็มีความเตรียมพร้อมในพื้นที่ส่วนหลัง พอสมควรนะฮะ ครับ
อย่างอันนี้ก็ตั้งแต่นู้นเลยไหมฮะตั้งแต่ปี54เลยไหม
หลังจากสู้รบปี54เสร็จนะฮะแล้วก็มาทำ เดินดูได้ครับ
ครับ
แล้วก็มาปรับปรุงใหม่นะครับ
อ๋อหลังจากที่มีเหตุการณ์เมื่อปี54
ใช่ครับใช่ครับ
เหตุการณ์นั้นคืออะไรนะกำนันครับ
ตอนนั้นก็สืบเนื่องมาจากการตัดสินเนาะเรื่องของเขาว่า พระวิหาร แล้วก็ เลียบชายแดนมาก็กระทบกันมาถึงปราสาทตะควายซึ่งปราสาทตะควายก็อยู่ห่างจาก ตำบลตะเมียงเราก็ไม่ถึง30กิโลนะ20กิโลจากตัวปราสาทตะเมือนถมของเราตรงนี้ครับ
มาดูดิจากเนี่ยนะ บ้านของคุณลุงบ้านของ ชาวบ้านก็อย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็ต้องเนี้ย
ครับ
อันนี้คือประมาณได้กี่คนนะ
ตอนนี้จุ ถ้าอัดจริงๆนะ ก็ประมาณ60คน
60
60ได้ครับ
60แต่ว่าก็อย่างว่าหมามันก็มาก่อน มันวิ่งมาก่อน
<laughs> เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติใช่ครับแต่จริงๆคือหลุมบังเกอร์เนี่ยเราทำอ่ะไม่ใช่ว่าให้อยู่นะครับ
มันรู้
เราทำเพื่อว่า เหตุ บึมบัมมาเราไม่รู้ เราก็ต้องให้ชาวบ้าน อพยพเข้ามาอยู่ก่อนเพื่อรอ การลำเลียงการอพยพนะออกจากพื้นที่ครับ นี่ครับสภาพ มันคงแข็งแรงครับ เสียงจะทุ้มๆนิดเนาะอยู่ข้างในครับ
เพราะว่ามัน
นี่ก็ปรับปรุงแล้วฮะยกตัวอย่าง
ก็
ครับ ของ ชุมชนบ้านเราครับ
อันนี้ก็ชุมชนนะในชุมชนแต่ก็บางบ้านเขาก็มีบังเกอร์ของเขาที่สร้าง
มีเองครับ บางบ้านที่เขามีสัตว์เลี้ยงนะ ที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากออกจากพื้นที่เพราะหนึ่งเขามีสมบัติมีบ้านเรือนมีอะไรที่เขาต้องดูแล ในกลุ่มพวกนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกัน
ติดก็คือประเภทที่ติดบ้าน
ติดบ้าน
ห่วงบ้าน
ห่วงบ้านนะห่วงทรัพย์สินห่วงสัตว์เลี้ยงวัวควายอย่างเงี้ย
อย่างไรก็ตามแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ก็เราก็บังคับเขาไม่ได้แต่เราก็พยายามที่จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำหลุมส่วนตัวเอาไว้หรือไม่ก็มาเข้ารวมกับเราที่นี่ดูแล พื้นที่ของเรานะ ปี54เราก็มีเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับ พอออกไปหมดก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ออกหวังดีแต่ประสงค์ร้ายคือดูแลบ้านให้เขา
อืมอ๋อหวังดีประสงค์ร้าย
มา
ดูแลบ้านให้เขาเขากลับมาของหายหมด
<laughs> ใช่ ของหายหมดนี่ก็มีครับ
อืมมันก็มีประเภทนี้
คนเราร้อยคนร้อยจิตใจครับ
อืม
เพราะฉะนั้น คนที่อยู่พิทักษ์หมู่บ้านคนที่อยู่ดูแลหมู่บ้าน
อืม
กับผู้นำชุมชนก็ตามชรบก็ตามในพื้นที่
ครับ
กลางค่ำคืนพอไม่มีเสียงปืนเนี่ยเราก็จะได้เดินลาดตระเวนแล้วก็เคาะประตูถามอยู่ไหมมีอะไรกินหรือยัง
อืม
เราก็จะประมาณนี้ตอนปี54ซึ่งปีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นก็น่าจะเหมือนเดิมนะประมาณนี้ครับ
อืม อืม แต่ที่ไม่พูดไม่ได้ เรื่อง เรื่องของชาวบ้านจริงๆที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือ เมื่อถามว่า คิดว่ายังไงให้ประชาชนคิดว่ายังไงแม่ เอายังไงกับ เอายังไงกับสถานการณ์ตอนนี้แต่ละคนบอกกับผมคำตรงกันหมดยิงเลยจะได้จบจบ เพราะอะไรฮะ
มันนานครับมันนาน เมื่อปี54เกิดปุ๊บเขาหนีเขารู้แต่ปีนี้ฮะ มันกระทบกระทั่งอ่ะเดี๋ยวมันมาเป็นเดือนแล้ว
อืม
ชาวบ้านเตรียมตอนแรกชาวบ้านกลัวนะ คุยกับพวกผมจากผู้นำชุมชนเนี่ยบอกไม่อยากให้มีกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้
อืม
ก็เป็นธรรมดาของชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เพราะเสียงปืนมันดังมาก
อืม
เขากลัวแต่ทุกวันเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ยมาเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วเขาเตรียมตัวทุกเตรียมพร้อมทุกอย่างตามที่ผู้นำชุมชนได้ รายงานไปได้ประชุมบอกเตรียมสภาพว่าเราจะไปยังไงเราทำยังไงเรามีแผนยังไงเราทำมาหมดในชุมชนของเราทีนี้พอมันนานมันเรื้อรัง
อืม
นะ มันเรื้อรังไม่รู้จะไปทิศทางไหนจะยิงก็ไม่ยิงจะไปก็ไม่ไปจะทำอะไรก็ไม่ทำ
อืม
มันกระทบครับ อาหารการกิน
หนึ่ง อืม
นะที่ เคยไปตลาดก็ได้เนื้อได้อะไรมากิน
อืม
การเงินก็ไม่กล้าใช้
อืมต้องเก็บเอาไว้เผื่อว่ามีเหตุการณ์
นะต้องเก็บไว้เผื่อ ใช่ งานที่กระทบคนที่ปลูกแตงปลูกมันแตงโมนี่ก็ไม่กล้าปลูกผลผลิตทางเกษตรก็ไม่ได้
อืม
เพราะไม่กล้าไปทำ
อืม
ต้องดูแลคนป่วยต้องดูแลนักเรียนว่า8-9 โมงค่อยส่งนักเรียนก่อนบ่าย 2ต้องกลับงานมันเสียหมดผลพวกนี้มันเสียหมด
อืม คือมันเพี้ยนไปหมด
มันเพี้ยนไปหมดวิถีชีวิตมันเพี้ยนไปหมด
อืม
นะครับยกตัวอย่างคนปลูกแตงโมขายของพนมดงรักของตำบลเราเนี่ยหลายคน นะซึ่ง พวกนี้เวลาเขาลงทุนลงทุนเป็นแสน
ครับ
เขาไม่กล้าลงทุนไม่กล้าทำอะไรเลยนะ
อืม
แล้วไม่ได้ปลูกนะถ้าเป็นอย่างนี้ไปต่อ 2-3 เดือนนะเขาจะอะไร
อืม เอาอะไรกิน
ส่ง เฮ้ยไม่ต้องกินนะพอได้กินครับแล้วงวดรถที่เขาซื้อมานะ
เออ งวดเออ
เขาทำยังไง
เออ
เขาไม่ได้ยกเว้นให้เรานะในพื้นที่
เออนี่อ่ะเขาไม่ได้แบบว่าหยุดให้นะ
นะ เขามีหนี้อยู่แล้ว <laughs> ใช่
เออเขาไม่ได้หยุดหนี้ให้นะ
ไม่ได้ครับเนี่ยคือเขาสะท้อนออกมาคนในพื้นที่สะท้อนออกมา
เออเออเออ
มันทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ มันควรจะทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดให้มันจบไปไหม
อืม
ตัดสินใจหรือมี คณะกรรมการระดับสูงๆนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำงานกันแบบไหนเราไม่กล้าก้าวล่วงเพราะเราอยู่
อืม
พื้นที่ด้านหลัง
อืม
นะครับยังไงก็ตามถ้าสิ่งเหล่านี้ที่ผมสะท้อนออกไปชาวบ้านสะท้อนออกไป นะมันเป็นการสะท้อนเรื่องจริงที่เขาประสบ
อืม
ณทุกวันนี้นะครับ
คือไม่ใช่แค่เศรษฐกิจที่ปัจจุบันมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละ
โอ้
แล้วพอมาเจอเรื่องนี้อีกมันก็ยิ่งทำอะไรลำบากมันก็เหมือนถูกมัดแขนมัดขา
ใช่ หนี้ซ้ำซ้อนไปเนี่ยฮะ
เออเออเข้าใจ
ผมไม่อยากบอกว่าหนี้สงครามนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
หนักเกินไปนะเพราะเรายังไม่มีนะครับแต่สิ่งที่เราสะท้อนได้คือทุกวันนี้วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะ
<laughs> หนักเกินไป เออ
นะ
อืม
จากคนที่ลูกเดินไปโรงเรียนเอง พ่อแม่ก็ต้องรอรับรอสแตนบายเติมน้ำมันเต็มถังไปทำสวนต้องมารอที่มันเฮ้ยกี่โมงแล้ว
อืม
กลับมาเมื่อก่อนเราไปจนมืดอ่ะค่อยกลับนะ คนที่หาเช้ากินค่ำรับจ้าง นะที่รับจ้างวันนี้ซื้อข้าวสารตอนเย็นนะรับจ้างวันนี้ซื้อข้าวสารพรุ่งนี้มากินเขาไม่มีงานพวกนี้ทำตอนนี้เขาก็ลำบาก
อืม อืม
นะการช่วยเหลือพวกนี้ก็ยังไม่มีนะ
ก็ไม่มี
ยั
ก็ไม่มีนโยบายจากไหนถูกไหม
ง คือ
คือตอนเนี้ย
ก็ภัยยังไม่เกิด
ภัยยังไม่เกิดก็เลยไม่มีอะไร
ครับ ใช่
อืม
นี่คือผลกระทบของคนชายแดน่
แต มันเหมือนเป็นการแช่ช่องฟรีซอ่ะ มันเหลือระเบิดเวลา
ใช่ใช่
มันเหมือนระเบิดเวลาที่แบบ
ใช่ใช่
ถ้า ไม่อยากจะคิดเหมือนกัน
ยืนแบบธรรมดาได้ไหมผมก็เกรงเหมือนกัน
ได้ครับ ไม่อยากจะคิดเหมือนผมก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะกำนันว่าถ้ามันแบบ โอ้ยออกมาประท้วง เมื่อไหร่จะอะไรยังไงสักที
ไม่ฮะ
จะไม่มีกินกันอยู่แล้วไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเป็นคนที่เขารู้พื้นที่ดีเขารู้อันนี้ดีแต่
ไม่ถึงนะ
ในแนวโน้มแบบเนี้ยในภัยแบบเนี้ย
อืม
มันก็จะเป็นวิกฤตนะแต่วิกฤตมันสร้างโอกาสให้คนสามัคคี
อืม
จัดระเบียบสังคมง่ายคุยง่าย
อืม อืม
จากที่ทะเลาะกันเข้าใจกันง่ายพาทำอะไรก็ทำนี่คือสิ่งที่เราได้มาจากสิ่งที่เป็นวิกฤต
เข้าใจกันง่ายมากขึ้น วิกฤตเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นโควิดที่กำนันเล่าให้ฟัง
ใช่ เป็นเหตุการณ์ต่างๆโอ้ใช่ใช่จำได้เลยตอนโควิดนะ โอ้ยทะเลาะกันทำอะไรก็พาทำยากพอโควิดมาประกาศนะมาเพียบแล้วเป็นระเบียบให้ยืนแบบไหนนะได้หมดปิดหมู่บ้านนะทำช่วยกันแล้วใครมาเดี๋ยวรายงานกำนันผู้ใหญ่บ้านหมดนี่คือระเบียบ
อืม อืม
นี่คือวิกฤตที่เราได้สร้างโอกาสให้เราได้จัดระเบียบสังคม
อืม
นะครั้งนี้ก็เหมือนกัน คุยขออะไรก็ง่ายให้มาทำหลุมมังเกอร์โอ้โห แทบจะข้าวในห่อมากินมาทำใครมีอะไรเอามาให้มาช่วยกัน
เป็น จิตอาสาไปด้วยอืมอืมอืม
ใช่ครับในตัวเลย นะครับ
ทุกอย่างมันก็นะ
ครับ
อย่างว่าแหละ
มีทางบวกมีทางลบเหมือนกันครับ
แต่นี่ก็อยากให้มันไปทางไหนสักทางหนึ่ง นะให้มัน
ชาวบ้านพูดนะฮะบอกว่าไปเถอะทำอย่างเถอะแต่เราพูดไม่ได้หรอกนะเราเตรียมมีหน้าที่เตรียมพร้อมมีหน้าที่ดูแล
อืม ทำ ใช่ อืม
นะ
เมื่อสักครู่นี้ผมไปกินก๋วยเตี๋ยว คุณป้าเจ้าของร้านก็แบบว่าเออถ้ามันจะเป็นยังไงก็ทำตัวให้ปกติอะไรเงี้ยก็คือเขาพูดเสียงด้วยเหมือนความสิ้นหวังอะแต่ว่านะก็อย่างว่าคนเราเป็น
ครับ
อย่างกำนันเป็นผู้นำชุมชนผู้นำระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้ก็มันก็ต้องเนาะคอยส่งข่าวคอยบอก
ครับ คือ ใช่ครับพวกเราเนี่ยทำงานบางทีถามว่าลำบากไหมในพื้นที่ตรงนี้ ก็ค่อนข้างลำบาก เพราะหน้าที่ของเรามันหลายงานหลายอย่างเข้ามา
ในเวลาเดียวกัน
ในการทำงานของเราเดียวกันความพร้อมของเราก็มีครอบครัวเราก็มี
อืม
อย่างครอบครัวของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ผู้ช่วยเนี่ยถ้ามีคนไหนที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้อย่างเช่นแม่ที่อายุมากขึ้นมากอายุสูงแล้วเวลาเกิดเหตุไม่สามารถที่จะผู้นำไม่สามารถที่จะขับรถไปส่งได้นะก็ต้องดูแลก่อนไอ้เนี้ยกลุ่มเนี้ยพวกผมประชุมกันนะแล้วก็บอกเฮ้ยไปหาญาติอยู่ก่อน นะทุกวันนี้นะก็เพราะเราถือว่านี่คือหน้าที่ของเรา
อืม
ตุ้มตามมาเราต้องอยู่กับพื้นที่ต้องเอาประชาชนเราออกแล้วทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุดนะ
อืม อ๋อ อืม
ส่วนครอบครัวเรา ก็ไปก่อนเถอะ
อืมอืม
อะไรที่มันพอช่วยได้ก่อนทำก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมพร้อมสิ่งที่เราทำ นะครับเรามีการวางแผนไว้ก่อน
แล้วสุดท้ายก็ขอให้เรื่องราวแบบนี้เนาะความอึดอัดแบบนี้เนาะความงึกงึกงักงัก
นะครับ
ลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยให้มันหมดไปโดยเร็วเนาะ
<laughs> ก็หวังภาวนาครับภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นครับ
ก็หลายคนนะ หลายคนเนี่ยลูกเพจก็
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ประชาชนหรือชาวบ้านริมชายแดนครับ
ครับ ครับ
ที่นี่ไม่ได้ไกลเลยนะไม่ได้ไกลจากที่เขาทะเลาะกันเลยนะตรงเนี้ย
7-8 กิโลครับ
เออ
เลยยิ่งอีก
ถึงอ่ะตรงนี้ถึงอ่ะเอาง่ายๆเขายิงมาถึงอ่ะ
วิถีเมื่อปีที่54ก็ถึงแถวนี้หมดแล้วก็มีหมู่บ้านข้างในที่เป็นตำบลตะเมงอีก4หมู่บ้านนั้นก็
ถึง อืม
ค่อนข้างจะใกล้มาก5 กิโล6 กิโล
อืม
ครับทางเข้านะครับ
อืมก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กำนันเลยนะเนี่ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านริมชายแดนด้วยนะครับที่นี่ที่ไหนนะ
ครับขอบคุณครับครับ ครับ
เขาเรียกว่าตะเบียง
ตะเมียงครับ ปราสาทตะเมือนถมทางเข้าปราสาทตะเมือนถม
ตะเมียงถูก อืม
ถ้าเป็นก็เรียกว่าคนที่ปราสาทตะเมือนถมได้ชื่อมาจากไหนก็เพี้ยนมาจากตะเมียง
ตะเมียง
คนบ้านตะเมียงชื่อตะเมือนไปพบปราสาทเนี่ยประวัติเขาเล่าขานมาตามหาไก่
อ๋อ
วิ่งไปในตัวปราสาทอย่างเงี้ยก็ไปพบเลยเป็นชื่อที่มาที่ไปคันเรียกขานว่า
เออ
ปราสาทตาเมือน โดยคนที่พบแรกๆตอนนั้นน่ะที่เราเล่าต่อให้ลูกหลานกันฟังมาจากตะเมียงเป็นตะเมือนเพี้ยนกันมาตะเมือนก็คือไก่
อืม ไก่ เออไปตามหาไก่
<laughs> แต่ตามหาไก่
โอเคครับขอบคุณ
ไปล่าไก่ไปต่อไก่ประมาณนี้นะสมัยก่อนครับ
อืมอันนี้นะก็เป็นความจริงที่ไม่ได้ลงพื้นที่ก็ไม่รู้หรอกว่าชาวบ้านเขาคิดยังไงกัน
จริงๆในพื้นที่ไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิดแหละครับมาเที่ยวมาเล่นได้แต่เพียงแต่ว่าพวกเราอยู่ตรงนี้จนชินนะ
อืม อืม อืม
มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยเพี้ยนไปนิดหนึ่งแต่ถ้าอยากให้ดีคืออย่าเป็นเลย
อืม
นะหรือทำอะไรหน่วยงานไหนที่พอที่จะมาช่วยเหลือที่จะมาแบ่งเบาภาระได้ก็ ลองมาช่วยกันนะบ้านเมืองจะได้ อยู่อย่างสงบสุขเนาะชาวบ้านก็มีกินมีใช้ ลำพังหากินทุกวันนี้ก็ลำบากพอแรงแล้วมาเป็นอย่างนี้อีกก็ลำบากอีกนะครับหนี้สินเนี่ยพอกพูนไปอีกนะ
โอเคครับขอบคุณกำนันมากครับวันนี้แหมคุยในหลุมเลยนะ
อันนี้
<laughs> คุยกันในหลุมเลย
ลองเข้ามาดูครับลองเข้ามาดูลองเข้ามาดูครับลองเข้ามาดู
เราเข้ามาดู นี่ โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณนะคร
ครับคัรับครับขอบคุณครับ
บ นี่ฮะก็เป็น กำนันนะครับ ความในใจแทนชาวบ้านนะครับซึ่งชาวบ้านแต่ละคนผมถามแล้วแหละ ว่าความคิดเป็นยังไงก็นั่นแหละครับ ให้มันจบๆโดยเร็วอย่าให้มันจบๆเร็วๆ เพราะเขาอยู่เขาก็ งึกงึกงักงัก จะลงทุนทำอะไรสักอย่างก็ไม่กล้าลงทุนเพราะกลัวว่าจะเกิดภาวะสงครามนะครับหลายๆอย่างคนที่เป็นลูกจ้าง นะครับจากเขาจ้าง เวลานี้เวลานี้แล้วได้เงินเต็มๆก็เหลือแค่ครึ่งเดียว นะครับอันนี้คือชีวิต คนที่อยู่ในตำบลตะเมือน นะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่น่ารักนะครับไม่ไกลเลยไม่มีความไกลจาก ที่เขาทะเลาะกันเลยนะครับ เดี๋ยวช่วง ต่อไปเนี่ยผมจะไปปราสาทตะเมือนนะครับ ไปปราสาทตะเมือนธม <coughs> แต่ไม่รู้ว่าเขาอนุญาตให้ไลฟ์สดหรือเปล่านะครับถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยแต่จะพยายามเก็บภาพจุดที่สามารถถ่ายภาพได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ชาวบ้าน ตำบลตะเมือนด้วยจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ